พามพาม เปิดกล่องดู เป็นท่ออะไร ข้างในมีอะไรมั่ง นี่ก็เป็นตัวท่อ นี้ สายรัดท่อ อันนี้ จุกลดเสียงนะฮะ กับสปริง โอเคเอาไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวร่วง ตึ๊บตึ๊บแล้วก็นี่ แพมท่อ ของเรา เดี๋ยวขออนุญาต แกะพามพาม นี้ ก็เป็นท่อ PR2 GT Titanium นะครับผม ให้ดู นี้จากด้านใน นี้ จากด้านนอก ก็ วัสดุ ปึ๊บเหมือนกัน ตรง กระบอกมันนี่จะเป็นไทเทเนียมเนาะ แล้วก็ นี่ด้านในตรงนี้ จะเป็นเลส ขนาดก็ยาวประมาณ 25 เซน ไม่ยาวมาก เอาอันนี้ ทาบให้ดูอุ้ย กับ ZX6 มันอยู่ประมาณนี้ ไง ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวลองไปใส่ดู อันนี้เดี๋ยวต้องไป ร้านที่เขารับ เดินคอท่อเนาะเพราะว่าไม่ได้สั่งคอท่อจาก PR2 มันเลย ลองมาฟังเสียงตอนสตาร์ทแล้วกัน